การปลูกหน่อไม้ฝรั่งนะคะ ต้องเริ่มจากการเพาะเมล็ดค่ะ ก่อนหน้านั้น2เดือนเราต้องเตรียมแปลงแล้ว หลักๆของมันก็คือจะมีปุ๋ยขี้งัวนะคะ มาโรยให้ทั่วๆแปลง เสร็จแล้วก็มีผงโดโลไมต์ค่ะ 50 กิโลกรัมต่อ 1 ไร่ค่ะกหว่านให้ทั่วๆเสร็จแล้วไถค่ะ ไถเสร็จแล้วหว่านเมล็ดปอเทืองเพื่อปรับสภาพดินค่ะ ปอเทืองใหญ่ประมาณจัก2เดือนก็ไถกลบปอเทืองหมักไว้ประมาณ45มื้อก็เป็นดินที่พร้อมที่จะปลูกอะค่ะเฮาก็ไถให้มันนวลๆเสร็จแล้วเตรียมร่องนะคะ เตรียมแถวเฮาก็ต้องขึงเสือกไว้ก่อนให้มันเป็นแนวตรงอะค่ะ แถวตอนเรียงหนึ่งระยะห่างระหว่างร่องเนี่ยค่ะ ที่เห็นจะประมาณ1.50 เมตรส่วนระยะห่างระหว่างต้นก็ประมาณ
ครับ
25-30 เซนจะเอาหน่อไม้ฝรั่งมาปลูกก็คือต้นพันธุ์อายุประมาณ 2-3 เดือนนะคะ ประมาณเดือนหนึ่งเขาก็สิเริ่มแตกกอพอเริ่มแตกกอแล้วเฮาต้องแต่งต้นก็คือต้องดึงต้นที่มันบ่แข็งแรงออกเฮาต้องเลือกต้นแม่ไว้กอละ
ครับ
3-4 ต้นให้เขาแบบว่าเลี้ยงหน่อเลี้ยงกอสังเคราะห์แสงเนี่ยค่ะต้องมีใบไว้ให้เขาสังเคราะห์แสงสร้างอาหาร
ครับ
สายน้ำหยดเฮาต้องว่างตั้งแต่เฮาเอาต้นกล้าเนี่ยลงแปลงเลยค่ะ ต้องใช้สายคู่ไม่สิได้ให้น้ำทั่วถึงค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าเนี่ยค่ะเขาก็จะเกิดนอรอบๆกอนอก็สิได้ถือหากข้างนี้แน่ถือหากข้างนี้แน่ค่ะ
ครับ
ที่เห็นเป็นร่องๆนี้ไม่ได้เกิดจากการยกร่อง แต่มันเกิดจากการพรวนดินพูนขึ้นพูนขึ้นไกลๆต้นนะคะ
อ๋อ
ให้นอเขาแท่งขึ้นมาง่ายๆแน่จักหน่อยให้ปุ๋ยเขาแน่ใส่ปุ๋ยหมักอย่างขี้ไร่ก็ใส่เดือนละเทื่อล่ะค่ะ
ครับ
การดูแลรักษาก็คือต้องดูแลโรคต้องหมั่นสังเกต
ครับ
ว่ามีหนอนบอมีแมลงบอส่วนมากนะคะก็จะเป็นพวกเชื้อราค่ะ
อืม
ก็คือต้องฉีดพ่นด้วยไตรโคโดมาค่ะ
อืม
หลังจากปลูกประมาณ 2-3 เดือนก็จะเริ่มเก็บหน่อได้ รอบเก็บของเขาก็คือเก็บ 2 เดือน แต่พัก 1 เดือน อันนี้พร้อมเก็บแล้วค่ะ
ครับผม
นี่ยาวประมาณ
อ๋อ
27 เซนนะคะก็เก็บมาแบบนี้แล้วก็สิเป็นการคัดเกรดเอามาใส่บล็อกค่ะก็สิตัดโคนเสร็จแล้วเราก็สิล้างจุ่มน้ำจักหน่อยค่ะ
ครับ
มัด
อืม
สั่งกิโลค่ะเฮาคัดเกรดขายได้ขายทุกต้น เริ่มต้นที่กิโลกรัมละ 50 บาท เกรด C เกรด A 90 บาทค่ะ ได้เก็บทุกวันมีรายรับเข้าทุกวัน ทุกนอเป็นเงิน ทุกเส้นเป็นเงินบ่ได้ทิมจักเส้นพ่อกับแม่นี่สิเป็นคนดูแลแปลงแบบ 100%เลยค่ะหนูก็สิเป็นทำหน้าที่โปรโมทค่ะผ่านโซเชียล
ครับ ครับสวัสดีครับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้ครับ EP นี้นะครับผมอยู่ที่สวนหน่อไม้ฝรั่งนะครับเป็นการปลูกหน่อไม้ฝรั่งเพื่อสร้างรายได้นะครับตอนนี้ผมอยู่กับน้องฟิล์มนะครับเป็นเจ้าของสวนเดี๋ยวเสียงน้องฟิล์มแนะนำตัวนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อศิรัญญาสายทองค่ะชื่อเล่นชื่อฟิล์มนะคะ บ้านสวนยายศรีอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีค่ะ
หน่อไม้ฝรั่งอย่างเดียวเลยมั้งครับหลายบันไดครับนี่
ค่ะ ค่ะ ประมาณ 3 ไร่
3 ไร่นะครับเดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิมาขอความรู้จากน้องฟิล์มนะครับในการปลูกหน่อไม้ฝรั่งสร้างรายได้เนี่ยมีวิธีการปลูกอย่างไรปลูกแล้วเอาไปขายอย่างไรนะครับเนาะ การปลูกหน่อไม้ฝรั่งนี่เราต้องเริ่มจากอิหยังครับน้องฟิล์มครับ
ค่ะ การปลูกหน่อไม้ฝรั่งนะคะก็ต้องเริ่มจากการเพาะเมล็ดค่ะ ในระหว่างที่เราเพาะเมล็ดเนี่ยก่อนหน้านั้น2 เดือนเราต้องเตรียมแปลงแล้วค่ะ
ครับ
หลักๆของมันก็คือจะมีปุ๋ยขี้งัวนะคะอยู่นี่จะเป็นดินเหนียว
ครับ
ดินเหนียวปนดินร่วนนะคะ จะต้องปรับสภาพดินนิดนึงค่ะ ก็คือจะต้องเอาฝุ่นเนี่ยค่ะ ฝุ่นขี้งัวเนี่ย
ครับ
มาหว่านมาโรยให้ทั่วๆแปลง เสร็จแล้วก็มีผงโดโลไมต์ค่ะ 50 กิโลกรัมต่อ 1 ไร่ค่ะก็หว่านให้ทั่วๆ เสร็จแล้วกะไถค่ะ ไถเสร็จแล้วหว่านเมล็ดปอเทืองเพื่อปรับสภาพดินค่ะ
ครับ
ให้ปอเทืองใหญ่ประมาณจัก2 เดือนกะไถกลบปอเทืองหมักไว้ประมาณ45มื้อเสร็จแล้วบัดที่นี้หมักปอเทืองเสร็จแล้ว45มื้อก็เป็นดินที่พร้อมที่จะปลูกอะค่ะพร้อมเอาหน่อไม้ฝรั่งมาลงแปลงเฮาก็ไถให้มันนวลๆเสร็จแล้ว
ครับผม
เตรียมร่องนะคะ เตรียมแถวเนี่ยค่ะ
ครับ
ที่จะเอาหน่อไม้ฝรั่งมาปลูกก็คือต้นพันธุ์อายุประมาณ 2-3 เดือนนะคะพร้อมเอาลงแปลงได้ก็เอาเสือกมาขึงเหมือนเฮาว่างไอ้แปนเฮือนนะคะขึง
ครับ อ๋ออันที่รัก จั่งซี้บ่ครับ
แม่นค่ะอันนี้คือริบบิ้นแต่ตอนนั้นเฮาก็ต้องขึงเสือกไว้ก่อนเพื่อว่าให้มันเป็นแนวตรงอะค่ะแถวตอนเรียงหนึ่ง
อ๋อ ครับ ย่างไป
ระยะห่างระหว่างร่องเนี่ยค่ะ ที่เห็นก็จะประมาณ เมตร50ส่วนระยะห่างระหว่างต้นก็ประมาณ
ครับ
25-30 เซนติเมตรค่ะ
จั่งซี้นะครับเนาะถ้าจากนี้
ค่ะ
ฮอดอันนี้
<laughs> ค่ะ
เมตร50
ค่ะ
แต่ว่าหันจั่งซี้ฮอดต้นนี่เท่าไหร่วะครับ
25-30 เซนค่ะ
อ๋อ พอได้ต้นมาแล้วใส่จั่งใดครับบัดนี้ขุดเลิกปานใดครับ
เนี่ยค่ะ ประมาณเนี่ยค่ะ ประมาณคืบหนึ่งค่ะ10 เซนนะคะ
จั่งหลุมหนึ่งนี่เราต้องใส่หลายปานใดครับเนี่ย
อ๋อ ใส่ต้นพันธุ์หนึ่งต้นค่ะ นี่คือหนึ่งต้นเท่านั้นนะคะแต่บัดที่นี้เขาก็สิแตกกอมาที่หลังประมาณเดือนหนึ่งเขาก็สิเริ่มแตกกอพอเริ่มแตกกอแล้วเฮาต้องแต่งต้นก็คือต้องดึงต้นที่มันบ่แข็งแรงออกเฮาต้องเลือกต้นแม่ไว้จั่งซี้จั่งซี้นะคะ
อ๋อ ครับ อืม
เลือกต้นแม่เอาไว้ให้เขาแบบว่าเลี้ยงหน่อเลี้ยงกอสังเคราะห์แสงเนี่ยค่ะต้องมีใบไว้ให้เขาสังเคราะห์แสงสร้างอาหาร
ครับ
ดึงไปแล้วก็สิมีต้นอื่นที่ขึ้นมานะคะก็คือสิสับกันเก็บ
อ๋อ ต้นตัวนี้มันก็เกิดขึ้นมาเรื่อยๆแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ อันนี้พร้อมเก็บแล้วค่ะ
ครับผม
นี่ยาวประมาณ
อ๋อ
27 เซนนะคะ
ครับ
ดึงได้นะคะ พร้อมเก็บนำไปขายแล้ว อันนี้จะเป็นเกรด
อ่า
A ค่ะพี่
อันนี้เกรด A ครับ
เกรด A จะทรงหน่อใหญ่ๆอวบๆแน่ล่ะค่ะ
มันสิป่องยังไงเด้
แม่นค่ะ
นี่เนาะ
แม่น นี่ อันนี้ก็จะเป็น
อันนี้สุกล่องเกรดลงมาอีก
C ถึง B เนี่ยแหละค่ะ
ครับ
ค่ะ เนี่ยค่ะ เกรด B กับสิอยู่ประมาณนี้
แต่ว่ากันจั่งซี้ก็เก็บเอา แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะหน่อไม้ฝรั่งก็คือ
อ๋อ
มันดีคือมันได้ขายสู่เส้นว่าเฮาคัดเกรดขาย
บ่รู้ว่านอกเห็นบ่อ่ะเอาแบบนี้ครับ
<laughs>
ก็คือ ถ้าได้อันใหญ่ก็สิเป็นอีกเกรดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าขายได้ทั้งหมดที่เป็นหน่อ
ค่ะ
อ๋อดีครับ เห็นข้างๆเนาะที่เป็นระบบน้ำบ่ครับ
อ๋อ
ต้องใส่ตอนใดอันนี้
สายน้ำหยดเฮาต้องวางตั้งแต่เฮาเอาต้นกล้าเนี่ยลงแปลงเลยค่ะ
ครับ
ต้องวางสายน้ำหยดไปนำเลยเนาะค่ะ
ต้องใส่คู่จั่งซี้พร้อมบ่ครับ
ใช่ค่ะต้องใช้สายคู่ไม่สิได้ให้น้ำทั่วถึงค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าเนี่ยค่ะ เขาก็จะเกิดหน่อรอบๆกอหน่อก็สิได้ถืกฮากข้างนี้แน่ถืกฮากข้างนี้แน่ค่ะ
ครับ
ก็คือหน่อไม้ฝรั่งนี่เพิ่นมักความชุ่มชื้นค่ะ
ครับ
แต่ไม่ชอบความแฉะนะคะ
ครับ
ที่ให้สายน้ำหยดก็เพราะว่าถ้าเราใช้สปริงเกอร์แล้วบัดที่นี่น้ำมันกระเด็นกระดอนไปทั่วแปลงเฮาสิเอาหญ้าบ่ทันค่ะ
อืม ครับ มันสิหญ้าสิงามกว่า
หญ้าสิงามกว่าแล้วบัดที่นี่เวลาแบบว่าเศษหญ้าหรือว่าเศษใบที่มันร่วงหล่นไปเนี่ยถ้าถูกน้ำเนี่ยค่ะ
<laughs> ครับ
ก็จะสามารถให้ถ้ามีน้ำมันแฉะนะคะ มันจะเกิดเชื้อราได้
ครับ
เฮาสิเอาโรคบ่ทัน
อืมครับ
ค่ะ
เคยใส่อันเดียวบ่ ก่อนสิมาเป็นสองอันนี่
เคยใส่อันเดียวค่ะ ตอนนั้นก็คือน้ำบ่ทั่วถึง
อืม
พอบ่ทั่วถึงแล้วเขาบ่มีแบบว่าความร่วนซุยในดินนะคะหน่อก็สิแทงขึ้นมายากหัวแตก
ก็คืออั่นมันซุ่มแต่ฝั่งเดียวจั่งซี้บ่ครับ
มันซุ่มแต่ฝั่งเดียวแม่นค่ะ
อ๋อ เอ้า ครับปกติอั่นเห็นหลายๆสวนเนาะเพิ่นก็สิใส่
ใส่
ลางคนก็ใส่สองอยู่แล้ววะแต่ส่วนหลายสิใส่หนึ่ง
ค่ะ และมันก็แล้วแต่ค่ะแล้วแต่สูตรไผสูตรมัน <laughs> ค่ะ
แล้วแต่การจัดการของสวนเนาะ ครับผม ยกร่องสูงปานใดเนี่ย
การยกร่องนี่ที่เห็นเป็นร่องๆนี่มัน
ครับ
บ่ได้เกิดจากการยกร่อง แต่มันเกิดจากการพรวนดินพูนดินขึ้นเนี่ยค่ะก็สิใส่แกลบดิบมาค่ะ
อ๋อ
เขาเอิ้นว่าปุ๋ยหมัก
ครับ
ทำปุ๋ยหมักเองนะคะ เนี่ยค่ะก็สิพูนขึ้นพูนขึ้นเลาะๆเนี่ยค่ะใกล้ๆต้นนะคะ
อืม
ให้หน่อเขาแทงขึ้นมาง่ายๆแหน่จักหน่อยให้ปุ๋ยเขาแหน่เป็นหยังคือบ่ได้ยกร่องเพราะว่าเฮาบ่ได้มีแบบว่า
ครับ
ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของน้ำขัง
ครับ
แปลงที่เขายกร่องขึ้นก็คือเขาพื้นที่ของเขามันอาจจะอยู่มันอาจจะต่ำอะค่ะ
อืม
มันอาจสิอยู่ต่ำเขาก็ต้องยกร่องขึ้นเพื่อว่าเวลาสมมุติว่าฝนตกหน้าฝนจั่งซี้เนี่ยค่ะ
ครับ
จะได้บ่จมน้ำหน่อไม้ฝรั่งสิได้บ่จมน้ำรากเขาสิเน่าค่ะ
ครับ
ที่เห็นพูนๆนี่ก็เป็นพูนจากการใส่ปุ๋ยหมักอะค่ะ
เนาะ ครับ
ใส่ปุ๋ยหมักใส่แกบใส่อิหยังก็มาหลายๆเดือนนะคะอย่างขี้ร้ายก็ใส่เดือนละเทื่อล่ะค่ะ
ครับ
แกบปุ๋ยนี่
อืม
<laughs>
เอา ระหว่างถ่ายก็เก็บหญ้าไปนำนะครับ
เตรียมยาไปยำ
เอาแสดงว่ายามเช้านี่ก็ต้องมาเก็บแล้วก็ต้องเก็บหญ้าออกไปนำพร้อม
แม่นค่ะก็ต้องสังเกตต้องเก็บแล้วก็พยายามดูแลเรื่องหญ้าเรื่องใบค่ะ
อ๋อ ครับ
เนี่ยค่ะบ่แม่นยาวขึ้นมาแล้วก็สิให้เขาเฟื้อยลงเดะค่ะเนี่ยต้นเขามันจะอ่อนมันจะเฟื้อยเราต้องแต่งกิ่งไปพร้อมสิเห็นว่าสิมีรอยเด็ดเนี่ยค่ะ
ครับ อืม ครับ อ๋อนี่ๆๆถ้าเบิ่งใกล้ๆเนี่ย
ต้องแต่งกิ่งแต่งยอดไปพร้อมแม่น
อันนี้ก็คือแบบ ถ้าเบิ่งดีๆนี่คือใบอันนั้นเลยเดะ
เหมือนผักชี
มันผักชีลาวว่าซั่น <laughs>
<laughs>
หน่อไม้ของเราเนี่ยสายพันธุ์อิหยังครับ หรือว่ามีสายพันธุ์บ่
มีค่ะหน่อไม้นี่ก็คือสายพันธุ์ที่เรานำมาปลูกก็คือ Block Improve นะคะ เพราะว่าเป็นสายพันธุ์ที่เนี่ยค่ะเพิ่นพาว่าเนาะดูแลง่ายค่ะ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ทนต่อสภาพอากาศบ้านเราถึงบ่ให้น้ำก็บ่ตาย
ครับ
แต่ว่าคันสภาพอากาศดีแบบว่าน้ำชุ่มชื้นแหน่เพิ่นก็จั่งสิแทงหน่อขึ้นมาดีแหน่จักหน่อยค่ะ
ครับ อืม ครับ แล้วที่นี่ถามต่อ อันนี้ด้วยความที่บ่รู้เนาะ เขามีจักสายพันธุ์ครับ
<laughs> อันนี้ก็เขามีหลายสายพันธุ์เนาะค่ะที่เห็นจะมีสีขาวสีม่วงแหน่แต่ที่รู้ๆก็คือเนี่ยล่ะค่ะแบบ
อ๋อ
Block Improve เนาะค่ะที่เราเอามาปลูกนี่
ครับ ที่นิยมปลูกนำบ้านเรา
ค่ะ ค่ะที่นิยมปลูกนำบ้านเราที่เห็นในประเทศเราอะค่ะในประเทศไทยนะคะ
ครับ อืม บัดนี้พอมันเริ่มใหญ่ขึ้นมาเนี่ย ต้องดูแลอิหยัง
หลังจากปลูกก็คือหลังจากปลูกประมาณ 2-3 เดือนก็จะเริ่มเก็บหน่อได้ค่ะ
ครับ
แต่ตอนที่เขาแตกกอก็อย่างที่เว้าไปก็คือต้องแต่งต้นแต่งต้นก็คือต้องดึงต้นที่มันบ่แข็งแรงออก
อืม
ให้มีต้นแม่ไว้กอละ 3-4 ต้นก็แล้วแต่ว่าแล้วแต่ความเหมาะสมน่ะค่ะ
ครับ
เราก็สังเกตเบิ่งเอาค่ะ
อ๋อ จั่งต้นจั่งซี้นี่ จั่งสูงสูงจั่งซี้ประมาณจักเดือนจักอาทิตย์นี่ครับ
สูงๆนี่สิประมาณ2เดือนค่ะนี่ประมาณ2เดือนกว่าค่ะ
อ๋อครับ
จริงๆแล้วหน่อไม้ฝรั่งก็คือรอบเก็บของเขาก็คือเก็บ2เดือนแต่พัก1เดือน
เก็บ2 เดือน
จ้ะเราใช้ระยะเวลาในการเก็บทั้งหมดคือ2เดือนเต็ม 60วัน
อ๋อ ก็คือระยะเวลาเก็บ
เก็บทุกวัน
เก็บทุกมื้อภายใน2 เดือน
จ้ะ
อ๋อ ครับครับระยะปลูกที่แรกฮอดมื้อที่เก็บได้นี่จักเดือนก่อ
ประมาณก็เนี่ยแหละค่ะประมาณ2-3เดือนรอให้เขาสมบูรณ์เต็มที่2-3เดือน
2 ถึง3 เดือน ครับ
หลายคนเอาไปปลูกเอ้ากอคืองามแท้เพิ่นก็เลี้ยงกอมัน
อืม
บ่ดึงนะคะต้องดึงถ้าดึงเนี่ยเขาสิเกิดหน่อขึ้นมาเป็นหน่อที่สมบูรณ์ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆตามรอบของเขาเนาะค่ะจั่งสิได้หน่อใหญ่เราต้องดึงต้นต้องแต่งต้นเด้หน่อไม้ฝรั่ง
ครับ อืม ครับ อืม บัดนี้เอ้าเว้าถึงการแต่งแต่งจั่งใดครับว่าแต่งนี่
แต่งกับไหม
จั่งเส้นรกๆจั่งซี้เอาแต่งจั่งใดนี่
<laughs> เนี่ยค่ะเราก็ต้องเนี่ยถ้าเห็นมันเฟื้อยก็ต้องเด็ด
ครับ
นะคะเด็ดเราก็ต้องเก็บด้วย
อืม
พยายามอย่าให้มันรกแปลงนะคะเนี่ยค่ะเห็นบ่ค่ะนี่สิเป็นรอยเด็ดเพราะว่าเขาสิยาวเฟื้อยลงมาแล้วบัดทีนี้
อืม อ้าวแล้วใบจั่งซี้บ่เด็ดบ่ครับจั่งซี้แหม
อ๋อ
ที่ออกไปทางข้างจั่งซี้
บ่ค่ะนี่ก็แล้วแต่ความเหมาะสมบ่ให้แบบว่าบ่ให้มันโน้มลงปานใดนะค่ะพี่
ครับ อืม แล้วก็มีอันอิหยังเกาะริบบิ้นบ่ครับ ที่มาช่วยพยุง
อ๋อเนี่ยค่ะ
จำเป็นส่ำใดครับอันนี้
ประมาณถ้าต้นเราได้ประมาณจักเดือนหนึ่งเขาก็สิเริ่มยาวแล้วพอยาวแล้วเนี่ยค่ะก็จะเห็นมันสิยาวแบบนี้เลยมันสิเฟื่อยลง
อืม
จำเป็นก็คือใช้ประคองต้นค่ะพี่
ครับ
ค่ะใช้ประคองต้น นี่บ่ให้เขาแบบว่ามาเกะกะเวลาเราเก็บแล้วก็บ่ให้เพื่อการแบบว่ากิ่งหักพอกิ่งหักมีแผลเป็นโรคจั่งซี้นะค่ะ
อืม ครับ ครับผม
เราจะต้องแบบว่า ดูแลโรคอะค่ะ การดูแลรักษาก็คือต้องดูแลโรค
ครับ
เพราะว่าเขาช่วงนี้หน้าฝน ยิ่งหน้าฝนนี่ต้องดูแลอย่างพิเศษเลย ต้องหมั่นสังเกตว่ามีหนอนบ่ มีแมลงบ่
อืม
ยอดแข็งบ่ ยอดแข็งเกิดจากอิหยัง
ครับ
เกิดจากบ่มีปุ๋ย หรือว่าเกิดจากศัตรูพืชนะคะ
ครับ อ่ะพอมาถึงหมวดของเรื่องโรคแล้วก็เรื่องแมลงเนาะ
จ้ะ
โรคอหย่างที่เขามักเป็น
เพลี้ยเข้าค่ะ พวก
เพลี้ย
ค่ะ พวกเพลี้ย เราก็
ครับมีหนอนมีหยังที่บ่ครับ
สิ มีหนอนค่ะมีหนอนหนอนก็กิน
หนอนมากินบ่
สิมีหนอน หนอนผีเสื้อ หนอนตัวเขียวๆอะค่ะ
ครับอ๋อ มาวางไข่นี่บ่ครับหนอน
มาวางไข่ค่ะ สิมาวางไข่
ครับ
ถ้าหน่อใดถูกหนอนเจาะ เราสิสังเกตได้เลย คือตอนยามมื้อเช้านี่มันสิหน่อแข็ง
ครับ
แข็งทื่อเลย จะเขียว สิเขียวเข้มทันที แล้วก็สิหน่อแข็ง แล้วก็หน่องอค่ะ
ครับ
แสดงว่าเขาเริ่มมีปัญหาแล้ว วิธีสังเกตว่ามีโรคบ่
มีหนอน แล้วก็มีเพลี้ย
จ้า
แล้วที่นี่โรคล่ะครับโรคที่เกิดกับ หน่อไม้ฝรั่งในส่วนมากที่เป็นโรคอิหยัง
ส่วนมากนะคะก็จะเป็นพวกเชื้อราค่ะ ถ้าใบเหลืองนี่เราต้องสังเกตแล้วค่ะ
เชื้อราอ๋อ
ว่า
ครับ
เป็นเชื้อราบ่ก็คือต้องฉีดพ่นด้วยไตรโคโดมาค่ะก็สิมีเทิงอันแบบว่าแบบเคมีแล้วก็แบบชีวภาพเราก็พยายามใส่แบบชีวภาพนะคะ
อืม ครับ
มาผสมน้ำแล้วก็ฉีดพ่นในช่วงเย็นนะคะ
อืมครับผม แล้วที่นี่เบิ่งจั่งใดว่ามันออกสีเหลืองแล้วอิหยังจั่งซี้จั่งซี้แม่นบ่ครับนี่
แม่นค่ะ อันนี้ก็เหลืองนี่เหลือง
อ๋อนี่ครับใบเหลืองนี่
คือช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนเราจะดูแลยากมากแม่นค่ะ
อันนี้ อ๋อ อันนี้แม่นบ่ครับนี่ นี่นะครับคำว่าใบเหลืองนี่
นี่ อันนี้ก็หักมั่งค่ะนี่
อ๋อเตี๋ยบ่แม่น
ก็เลยเหลืองนี่ค่ะ จะเป็นเหลืองประมาณนี้ค่ะดูสีต้นโส้มันหัก
อันนี้มันถูกหักมันเลยบ่เหลืองเออมันเลยเหลือง
อันนี้มันหัก
โทษโทษเด้อนี่ บอกผิดเด้อครับอันนี้เอาใหม่ <laughs> ลักษณะใบเหลืองครับ
ค่ะ นี่ค่ะ จะเห็นได้ชัดว่านี่ค่ะใบเพิ่นเหลือง
นี่ อืม
จะรู้สึกว่าเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่า
มันเหลืองโดยธรรมชาติบ่ได้เหลืองจากการถูกเด็ดถูกหยังนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ก็คือเหมาะเลียวๆไปสมมุติว่าจุ่มใดมัน เหลืองๆจั่งซี้เราก็สิหาแนวมาฉีดจั่งซี้บ่ครับ
แม่นค่ะ
อืม ก็
ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดน่ะค่ะ คืออยู่นี่พ่อกับแม่เพิ่นก็นอนนาอยู่แล้วล่ะ
ครับ
ค่ะ ก็มีเวลาอยู่กับแปลงหน่อไม้ฝรั่งนี่เต็มมื้ออยู่แล้ว
ครับผม
บางมื้อแม่ก็สิได้ไปตลาด พ่อก็สิเป็นคนนี่ล่ะค่ะ เปลี่ยนน้ำ
อืม
ย้ายวาล์วน้ำอะค่ะ
ครับ
เที่ยวปิดเที่ยวเปิดอยู่นี่ล่ะเบิดมื้อ
แบ่งหน้าที่กันจั่งใดในการเฮ็ดสวนจั่งของน้องฟิล์มเฮ็ดหยังพ่อแม่เฮ็ดหยัง
พ่อกับแม่นี่สิเป็นคนดูแลแปลงแบบ100%เลยค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็ยามมื้อเช้าเพิ่นก็สิเก็บมาซ่อมไปขาย ซ่อมแบบใดมาคัดเกรด ตัดเหง้า
อืม
มัด
ครับ
ค่ะ ไปขายชั่งกิโลขาย ส่วนหนูก็สิเป็นทำหน้าที่โปรโมตค่ะ ผ่านโซเชียลค่ะ
ครับ
ผ่านเพจ ผ่านเฟซบุ๊กว่า
ครับ
ไผสนใจเมล็ดพันธุ์ไผสนใจไอ้หน่อไม้ฝรั่งนะคะก็สามารถมารับได้ก็พยายามดีลกับแม่ค้าให้เลาได้มีทางออกค่ะ
อืม ครับ
หลายๆ
เราเป็นแผนกขาย
เป็นแผนกขาย
แม่เป็นแผนกเฮ็ด
แม่น
อ๋อมาในเรื่องของการเก็บถ้าผมสิเก็บนี่เราต้องเลือกจั่งใดนี่
เขาก็เลือกหน่อยาวๆนี่แหละค่ะเบิ่งง่ายๆประมาณ
เอา ครับ
25เส้นขึ้น ซุ่มหน่อยค่ะนี่จะเป็นเกรด C นะคะเนี่ยค่ะเฮาเอานิ้วจิ้มเข้าไปแบบนี้นะคะเดี๋ยวมันหัก นิ้วจิ้มเข้าไปประคองเงานี่ค่ะกระดึงออกมาค่ะเดี๋ยวพี่ลองเฮ็ดดูนั่นนั่น
อืม ครับ อ๋อนี่บ่ครับนี่
<laughs> ค่ะ
ดึงเลยเนาะ
เอานิ้วชี้กด
อ๋อ
โอเคได้ได้ได้
โอ้ยบ่ทันได้กดซ้ำ อันนี้คือรุ่นน้อยนะครับ
<laughs> อันนี้จะประมาณเกรด B ค่ะที่มือค่ะ
อืม แต่ว่าในแถวหนึ่งมันก็สิปะบายกันไปเนาะหรือว่า
ปะปลายค่ะ
คละกันไป
คละกันไป
อ๋อก็ต้อง จิ้มมือลงไปนำ
จิ้มมือลงไปน้ำเพื่อบ่ให้เขาหัก
เอาคันเฮาบ่เอาอันจังซี่นะครับแต่เฮาบ่เอาอันนี้ขึ้นมานำสิเป็นหยังบ่หรือว่าเฮา เด็ดจังซี่นะสิ
มันสิเน่าค่ะ
อ๋อ
ถ้าสมมุติว่ามันหักตรงเนี้ยมันจะเน่าเพราะมันเน่าแล้วมันเสี่ยงต่อการเกิดโรคเราพยายามไม่ให้มันหัก
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็คือเอาไปทั้งหัวทั้งเหงามันเลย
เอาไปทั้งหัวทั้งเหงาแล้วเฮาก็ค่อยไปตัดออกกันค่ะ
ครับจังไปตัดทั้งเทิงอีกนะครับ
แม่นค่ะ
อืมเอาสมมุติเราดึงออกมาจังซี่ มันสิเกิดมาอีกบ่ครับนี่
เกิดค่ะนี่ดินี่ดิค่ะเห็นว่าค่ะนี่เห็นว่าเขากับแท่งขางขึ้นมานี่ค่ะมันอารมณ์เห
อ๋อ อ๋อนี่
มือนหัวคาน่ะค่ะพี่
ครับ
ค่ะเขาจะมีนอขึ้นมา
จักมือครับจังซี่โผล่ออกมาจังซี่
ประมาณ3 มื้อค่ะถ้าช่วงที่แดดร้อนๆแบบประมาณ 40-45 องศาคือเงียบเลยเด้ค่ะบ่ใครมีเลยก็คือบ่มักความร้อนล่ะ
อืม จังซี่จักมือจังซี่ใหญ่ส่ำนี้ครับนี่
อันนี้ก็ประมาณ3 มื้อละค่ะ
อ๋อ
แล้วแต่ว่ารอบนั้นเฮาให้ปุ๋ยใหม่ๆบ่
ครับ มันก็ใหญ่เร็วดีอะเนาะ
ใหญ่เร็วค่ะใหญ่เร็วถึงว่าได้เก็บซุมื้อดีค่ะปลูกหน่อไม้ฝรั่งได้เก็บซุมื้อได้ขายซุมื้อได้เงินซุมื้อ
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วเราต้องจงสมมุติเราเด็ดเนาะครับเนาะเราต้องจง เงาหนึ่งว่าเออเป็นเงาคือจั่งไผ่บ่ครับนี่
ต้นแม่เอาไว้ให้เนี่ยค่ะเขาก็สิมีใบมีหยังไว้เขาสังเคราะห์แสงสร้างอาหารให้หน่อเขาโป่งใหม่ขึ้นมาค่ะ
อืม ครับ ครับ ครับแล้วต้นแม่นี่เราจำเป็นต้องเอาไว้น้อยไว้หลายจั่งใดนี่ครับ
ก็แล้วแต่ความเหมาะสมว่ามันเบียดกันเกินไปบ่ถ้ามันเบียดกันเกินไปเราก็แต่งไว้อย่างขี้ไร่ให้เหลือจัก
อืม
3-4 ต้นไป
ครับเพราะว่านี่ก็เห็นสามเนาะนี่เนาะ
แม่นค่ะแม่น 3-4ต้นแล้วแต่เลยค่ะ
อันนี้สี่ทางนี้ อันนั้นบัดหลายบัดนี้
อันนั้นหลายหลาย
แล้ว
ประมาณ4ค่ะนั่นอันนั้นนอนี่นะบ่ทันดึง
ครับ อืม เอาแล้วต้นมันจั่งซี้เราบัดยามใดจั่งสิเอามันออกคะนี่ต้นแม่มัน
ก็คือเนี่ยล่ะค่ะเก็บ2 เดือนที่หนูบอกเก็บไป2
อ๋อ ครับ
เดือนเต็ม60วัน
ครับ
บัดที่นี่เฮาก็สิดึงออกเบิดเลยเด้ค่ะ
ถอนออกมาเลย
ถอนออกหมดเลย
ครับ
ก็คือบัดที่นี่เฮาสิงดน้ำเด้บัดนี้ให้อาทิตย์ละเทื่อ2
อ๋อ
เทื่อเท่านั้นแล้วแต่ว่ามันแห้งแล้งเกินไปบ่เฮาก็หยอดน้ำแหน่จักหน่อยเปิดน้ำให้เพิ่นแหน่จักหน่อยค่ะ
ครับผม ครับ
ก็เก็บไปเลยก็คือช่วงพักนี่จะบ่มีต้นเลยให้เพิ่นปล่อยหน่อขึ้นมาใหม่ค่ะแทงหน่อขึ้นมาใหม่ประมาณเดือนหนึ่ง
ครับ
เดือนหนึ่งเพิ่นก็สิขึ้นมาแล้วเดือนต่อมาเพิ่นก็สิยาวแล้วก็เริ่มแตกหน่อแล้วเฮาก็เริ่มเก็บได้แล้วค่ะกว่าอายุสิ2 เดือนได้ก็เนี่ยค่ะ2 เดือนเพิ่นก็สิค่อยๆยาวขึ้นมาค่ะ
ครับ นี่นะครับ หน่อไม้ฝรั่งจากสวนเก็บสดๆครับผม จังกะละมังนี่หรือว่ากะคุนี่
ประมา
หนักปานใดประมาณ7กิโลเนี่ย
ณ2 กิโลค่ะอย่างนี้
2 กิโลโอ้เขาขายโลจักบาทครับ
ค่ะ กะอย่างที่ว่าเนาะเฮาคัดเกรดขายได้ขายทุกต้น
ครับ
ก็เริ่มต้นที่กิโลกรัมละ50 บาท
50 บาทก็คือเกรด C
เกรด C
ครับ แต่เกรด A ล่ะ
เกรด A 90 บาทค่ะ
อันนี้นะครับถือว่าเป็นเกรด A ป่ะนี่
A
A นี่รุ่นนี้90 บาท
ค่ะ
ได้คันน้อยๆจังซี่
อันนั้นB ค่ะ
เอา B
B ได้อยู่แต่ต้องน้อยค่ะค่ะขิงๆเด้
เอามีน้อยกว่านี้อีกบ่
แมนค่ะ
นี่ครับ
<laughs> นี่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 
เห็นว่า
นี
นี่
่ ประมาณนี้นะคะ
อันนี้นะครับ เราหลังจากนี้แหละครับพ่อเดี๋ยวไปเฮ็ดอีหยังนี่
ต่อไปเฮาก็สิเก็บไปให้ทีมงานคัดเกรดค่ะก็สิมีแม่กับพ่อเพิ่นก็สินั่งคัดนั่งตัด
ครับ
คัดใส่บล็อกแล้วก็ตัดให้ได้ขนาดส่ำๆกันนะคะ
ครับ
ยาวประมาณ 25-26 เซนค่ะ
ครับ
คัดเกรดส่ง
ไปเข้าไปเบิ่งกันครับ
ข้าวนี่เนาะค่ะก็เก็บมาแบบนี้แล้วก็สิเป็นการคัดเกรดเนี่ยค่ะ เอามาใส่บล็อกค่ะเก็บมาใส่บล็อกแบบนี้แล้วเราก็สิตัดโคน
ครับ
ตัดโคนเสร็จแล้วเราก็สิล้างจุ่มน้ำจักหน่อยค่ะ มัดชั่งกิโลค่ะ
ครับผมอันนี้นะครับบล็อกรูเห็นบ่
ค่ะ
อันนี้บล็อกเพื่อที่จะตัดความยาวให้มันเท่ากัน
แมนค่ะ เป็นหยังต้องเอาเขาบล็อกเนี่ยแหละค่ะเพื่อที่จะได้ตัดเทื่อเดียวไม่ต้องวัดหลายครั้ง
ครับ
ค่ะ
อ๋อครับจังสี่เนาะครับ
ค่ะ
หรือว่าจังสี่เนาะผมลองเห็นเบิ่ง
จ้า กำแมนแม่แม่ค่ะพี่เอามาหัวมาชนตรงนี้เลยนี่เฮากะสิกระเทาะขึ้นแบบนี้จักหน่อยเวลาเฮาสิตัด
บ่ อ๋อเราก็
ค่ะ
จังสี่
แมนกระเทาะจักหน่อย แมน
มันก็สิหัวเสมอกัน
แมนค่ะ
เอามันก็ตัดที่นี่ เดี๋ยวให้แม่ตัดให้เบิ่ง เทคนิคแม่ เทคนิคในการตัด มีบ่
เทคนิคก็ต้องมีดคมๆ
อ๋อแล้วก็กำให้มันแน่นๆจังซี่บ่
จ้ะนี่ไง
ครับ
ได้แล้ว
แล้วจังไดต่อไปนี่แม่
แล้วก็เอามาเทเลือกนอใหญ่นอน้อย ตัดแล้วแล้วก็มาเลือกนอน้อยนอใหญ่จ้ะ
อืม
อันคัดอันใหญ่ก็เลือกออกไปเพราะอันใหญ่
ครับ
จ้ะแล้วบัดนี้ก็เอามามัดมัดละ1 กิโลมัดแล้วก็เอาลงมาใส่น้ำเอาโคนมันใส่น้ำ
อ๋อบัดนี้เอาแม่เลือกจังไดเนี่ย
จ้ะ อัน
สาธิตเบิ่งดู
เลือกก็คือนอใหญ่กว่าปากกาจักหน่อยมันสิเป็นเกรดเอ
มันมีจักเกียรติอยู่นี่นี่ อ๋อนี่นะครับอันนี้คือนอใหญ่เด้
จ้ะ จ้ะ
มีจักใส่แม่มีจักรุ่น
อันนี้สิแม่สิเฮ็ดเป็น3รุ่น
ครับ
จ้ะเป็น3รุ่นรุ่นใหญ่แล้วก็รุ่นกลางรุ่นน้อยว่าจังสีซะนี่มัดนี่คือได้แล้วนี่
อ๋อนี่คือได้
อันนี้คือใหญ่จ้ะอันนี้คือใหญ่จ้ะ
ครับผม
อันนี้คือกลางนี่
อ่า
อันเล็กสุดนะฟิล์มเอามาดู
ครับ
นั่นคือเล็กสุดที่แม่คัดเสร็จแล้ว
เอา ตั้งเฮี้ยงกันเลยเนี่ยเอา
จ้ะอ่ะ
นี่ อ๋อ เออมันต่างกันด้วยบัดนี้เนาะ ครับ
จ้า
แต่ก็สิมีอันปรับผลแหน่ลางอันก็สิใหญ่แทรกไปนำแหน่ ครับผม
จ้า
มัดหนึ่งขายอันนี้นี่แม่จังอันน้อยสุดนี่
อันน้อยสุด40 บาทจ้าอันนี้นะแม่ส่งอันนี้70อันนี้90
ครับ ครับ มัดหนึ่งจักกิโล
มัดละ1 กิโล
มัดละ1 กิโล
จ้า
ครับ แม่คัดแล้วน้องฟิล์มนี่เอาไปขายจั่งใด
ขายก็คือก็จะดีลผ่าน
ครับ
Facebook ผ่านสื่อโซเชียลอะค่ะก็คือเขาจะมีกลุ่มอยู่แล้วล่ะค่ะเขาจะมีเอเย่นต์เขาสิหาหน่อไม้ฝรั่งมารับไปขายอยู่แล้วอันนี้คือเขามารับอยู่หน้าสวนเลย
ครับ อืม ครับ
เราเพียงติดต่อเขาครั้งแรกเท่านั้นล่ะว่าเรามีเด้อจั่งซี้นะคะเรามีหน่อไม้ฝรั่งนะประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ
เสาร์อาทิตย์ก็จะมีแม่ค้ามารับครั้งหนึ่งแม่เพิ่นก็สิเก็บไว้ให้เขาเจ้า
ครับ
ก็คือได้วันละ30กิโลนะคะ 30-40กิโลเพิ่นก็สิเก็บรวมๆกันไว้ก็คือรอบนึงเพิ่นก็สิมาเอาประมาณ80กิโลจังซี่นะคะ
อืม อืม
ก็คือ2วันครั้งก็จะมีแม่ค้ามารับแล้วบัดทีนี้วันจันทร์ก็มีคนมารับอีกค่ะ
ครับ ครับ
บัดทีนี้แม่เพิ่นก็สิไปนั่งตลาดเองขายเองเพียงแค่วันอังคารค่ะอยู่ตลาดสดอำเภอศรีธาตุค่ะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็มีอีกเจ้านึงมารับอีกค่ะ
แต่
แม่น
หมายความว่าในสวนเราเนี่ยเก็บซุมื้อได้ขายซุมื้อ
เก็บทุกมื้อได้ขายทุกมื้อ
อืมครับ
ค่ะ
มีคนมาซื้อซุมื้อ
มีคนมาซื้อทุกมื้อ
แต่ว่าก็สิซื้อเป็นรอบเนาะครับอ๋อครับ
ค่ะก็สิใส่ถังน้ำแข็งไว้ให้เขาค่ะตั้งน้ำแข็งไว้ให้
ครับ
รักษาอุณหภูมิไว้จักหน่อยรักษาความสด
อืม
นะคะ
ครับ มื้อหนึ่ง30 กิโลนี่ตกเงินประมาณจักบาทครับ
วันละ 2,000 บาท
อืม
ค่ะอย่างต่ำก็คือได้รายได้อย่างต่ำนี้วันละ
ครับ
2,000 บาทอยู่แล้วค่ะเข้าสวนเฉลี่ยได้นี่ค่ะรายได้แบบเฉลี่ย
ครับ โอ้ ครับ
ตีกลมๆค่ะ
ข้อดีของการปลูกหน่อไม้ฝรั่งน้องฟิล์มว่าดีจั่งใด
ข้อดีก็คือนี่แหละค่ะมันได้เก็บทุกมื้อ
ครับ
ได้เก็บทุกวันมีรายรับเข้าทุกวันนะคะทุกหน่อเป็นเงินทุกเส้นเป็นเงินบ่ได้ทิ่มจักเส้นนะคะ
ครับ
แม้กระทั่งว่าเฮาเอามาคัดแบบนี้ตัดเหงาออกแล้วเฮาเอาเหงาเนี่ยค่ะเอาเหงาไปให้เกลือหมูเกลืองัวต่อได้ค่ะ
อืม อืมครับ
เนี่ยค่ะนี่คือข้อดีแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเฮาได้มี superfood ไว้กินเองพร้อมค่ะบ่เพียงแค่ว่าเอาไปแบ่งปันให้คนอื่นได้กินแนวดีๆแต่เฮาก็ได้กินเองนะคะมีสารต้านอนุมูลอิสระมีกลูตาไทโอนนะคะ
ครับ อืม
กับเนี่ยแหละค่ะเป็นสารต้านมะเร็งค่ะ
ครับ
ได้กินทุกมื้อบ่ว่าสิผัดบ่ว่าสิลวกจิ้มแจ่วจั่งซี้นะคะ
ครับ ถ้าคนอยากปลูกอยากฝากอิหยังหรือว่าอยากแนะนำอิหยังครับ
ค่ะสำหรับใครที่คิดว่าอยากปลูกหน่อไม้ฝรั่งนะคะก็สามารถติดต่อมาได้นะคะอยากได้เมล็ดพันธุ์ไปเพาะไปปลูกนะคะก็สามารถติดต่อมาได้ที่เพจมาดามชายทุ่งนะคะเพจมาดามชายทุ่งนะคะก็ตอนนี้ก็มีเมล็ดพันธุ์จำหน่ายอยู่ค่ะมีเมล็ดพันธุ์แบ่งปันให้พี่น้องได้ไปทดลองปลูกหรือว่าอยากได้แบบว่าไปปลูกเป็นไรเป็นหยังก็มีให้ค่ะ
ของคุณเด้อ อืมครับ
สามารถทักมาได้หรือว่า อยากติดต่อรับซื้อหน่อไม้ฝรั่งนะคะก็สามารถทักมาคุยกันได้ค่ะ
ครับผมหน่อไม้ฝรั่งนี่ก็ถือว่าเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ทางรายการอยากนำเสนอนะครับ อยากแบ่งปันเทคนิคการปลูกนะครับ ก็ถือเป็นอีกอาชีพที่น่าสนใจนะครับสำหรับคนที่อยากได้พันธุ์นะครับ อยากได้เมล็ดพันธุ์ก็ลองติดต่อน้องฟิล์มเข้ามา
ค่ะ
หรือว่าอยากมาซื้อสดๆนี่ก็มาได้ที่หม่องใดครับน้องฟิล์ม
ค่ะ ถ้าผู้ใดอยากมาเบิ่งงาน มาซื้อหน่อไม้ฝรั่งสดๆ อยากมาเบิ่งแปลงเบิ่งวิธีปลูกอย่างละเอียดนะคะ ก็สามารถ ปักหมุดมาได้ค่ะ อยู่ Google Map ค่ะ บ้านสวนยายศรีอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีค่ะปัก Google Map มาเลย
ครับผม สำหรับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้คลิปนี้ก็ขอบคุณน้องฟิล์มนะครับกับครอบครัวนะครับ ที่แบ่งปันเทคนิคการปลูกนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ